เมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยเรารอไฟเกิดขึ้นก่อนเราถึงขึ้นไปดับ แต่สองปีข้างหลังเนี่ยพี่น้องชาวบ้านเพิ่นก็พยายามใจพยาปัญญาเนาะเนี่ยอย่างใดที่จะบ่ให้ไฟมันลามมาช่วยกันทำแนวกันไฟเนี่ยอย่างใดที่จะบ่ให้มันเกิดซ้ำซากก็พยายามคิดค้นแผนขึ้นมานะเจ้า มันจะเหลือจุดเฉพาะที่มันจัดการยากนะเจ้าที่มันซ้ำซากเพราะว่ามันเป็นเขตแนวติดต่อระหว่างตำบลนะเจ้าแล้วก็เป็นเหวลึกการเข้าถึงไฟเนี่ยค่อนข้างลำบากก็เป็นปัญหาซ้ำซากเหมือนกัน จากที่ข้าเจ้าได้เป็นตัวแทนของตำบลแม่วินนะเจ้าเนาะได้ไปประชุมร่วมกับจังหวัดเป็นสิ่งที่ดีมากที่ปีนี้ทางจังหวัดหันหน้าเข้ามาอู้กันในเรื่องของนโยบายใหม่ๆที่กำลังคิดขึ้นมานี่นะเจ้า
มาวันนี้ผมเองในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดต้องการก็คือการกระชับความร่วมมือ ลงไปถึงระดับพื้นที่ตำบลหมู่บ้าน
กู้ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นนโยบายข้างบนลงมาข้างล่าง เช่น สั่งการลงมาว่าห้ามเผาอย่างเงี้ยนะเจ้า มันบัดสอดคล้องกับบริบทพื้นที่ของเรา มันทำให้มีการลักเผาเกิดขึ้น ห้ามห้ามได้แต่มันก็ยังมีการลักเผาอยู่ มันทำให้เพิ่มพื้นที่การเผาหนักขึ้น
สิ่งที่สำคัญก็คือเอาความจริงมาพูดกัน
เอาความจริงมาอู้กัน
ให้ชัดๆเพื่อที่เราจะนำไปสู่การแก้ปัญหาได้
ตรงไปตรงมาเนี่ยเจ้า เอาความจริงเนี่ยมาลงมือทำเพื่อที่จะให้มันได้ผลสำเร็จที่ดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา
พื้นที่ที่มีความจำเป็นจะต้อง บริหารจัดการมันมีที่ไหนมากน้อยขนาดไหนมีวิธีไหนที่จะทดแทนไฟมีวิธีไหนที่จำเป็นต้องไฟเพื่อจะได้บริหารจัดการได้
ซึ่งท่านก็ได้มอบนโยบายว่าให้ทำแผนข้างล่างสู่ข้างบนเนี่ยลองดูว่ามันจะได้ผลก่อเนี่ยนะเจ้าแต่ก็เป็นที่ถูกใจของท้องถิ่นและก็ท้องที่นะเจ้าเพราะว่าอย่างน้อยมันจะได้ทำอะไรอย่างให้มันถูกจุดอะเจ้าเชียงใหม่โมเดลคิดใหม่ทำใหม่เปลี่ยนความคิดใหม่เพื่อที่จะลดการเผาให้มันได้อย่างเงี้ยนะเจ้าพื้นที่เผาไหม้ต้องลดให้มันได้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นเป้าของจังหวัดเลยเจ้าเพิ่นตั้งเป้าไว้เนาะว่าเราจะทำได้แค่ไหนอย่างเงี้ยนะเจ้า อย่างวันนี้เราหันได้ว่าชุมชนมีส่วนร่วมมาก สิบเก้า หมู่บ้านมาทุกหมู่บ้านเลยเจ้า
ปีนี้เนี่ยมาเป็นปีแรกนะคะที่ สิบเก้า หมู่บ้านนะคะมานั่งคุยกันมานั่งวางแผนด้วยกัน
ปีนี้มันเป็นปีปีที่พิเศษกว่าปีที่แล้ว พิเศษคือจะมีแผนขึ้นมาไง
อันนี้มันจังมาลามันต้องผีเองอะอันเนี้ยเขาคือปัญหา
เราก็จะมีแผนที่ชัดเจนของแต่ละหมู่บ้านหมู่บ้านไหนที่จะมีพื้นที่ชิงเผาแล้วก็พื้นที่ที่จะรักษาไว้อย่างเงี้ยนะเจ้าให้เราวงวงไว้
ป่าตัวนี้คือป่าความเชื่อนะคะ คือเราไม่สามารถที่จะให้เกิดไฟได้ เราก็จะทำแนวกาไฟเนี่ยก็คือปกตินะคะของชุมชนบ้านห้วยอีข้างเนาะเราก็จะมีการชีเผาเป็นป่าสน ป่าสนเนี่ยมาทับถมกันมานานมากเนี่ยมันก็จะเกิดเชื้อเพลิงเวลาไฟลุกขึ้นอ่ะแม้แต่เราจะมีเครื่องมืออุปกรณ์ หรือว่าเราจะมีกำลังพลมากเท่าไหร่นะเราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมมาได้เนาะมันจะใหญ่มากๆแล้วก็เราคิดว่าน่าจะทำพื้นที่ชีเผานะคะคิดว่าน่าจะประมาณเร็วๆนี้มกรานะคะ ถ้าชีเผา ช้ากว่านั้นนะมันควบคุมไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็ที่ขีดสีเหลืองนะคะ ก็จะเป็นไร่หมูเวียนเนี่ยเดือนเมษาแล้วก็น่าจะมีการกำจัดเชื้อเพลิง แล้วก็การลาดตระเวนนะคะลาดตระเวนเนี่ยก็เกือบทุกปีเหมือนกันนะคะ แต่มาค่อนข้างที่จะไม่เป็นแผนนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะทำเป็นแผนให้มาชัดเจนขึ้นนะคะ จากที่เราไปดับไฟอ่ะเราเปลี่ยนไปไปลาดตระเวนไหมถ้ามันมีไฟลุกขึ้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราจะได้ช่วยกันดับทันที การที่เราจะไปรอให้มาไฟมันลุกกว้างอย่างนี้เนี่ยมาทำให้เราเหนื่อยปีนี้เนี่ยแผนที่เราคิดว่าจะทำให้มาชัดขึ้นนะคะ ก็คือแผนเกี่ยวกับการลาดตระเวนเนาะ
หลังจากที่เรามีการทำแผนระดับผู้นำชุมชนแล้วเราก็จะลงสู่การทำแผนประชาคมระดับหมู่บ้าน มันต้องไปอู้ไปจากให้เปิ้นได้เข้าใจว่าเราจะมีการจัดการบริหารอย่างใดแล้วเปิ้นมีความคิดอย่างใดในเมื่อเปิ้นเป็นเจ้าของพื้นที่แล้วแผนเนี่ยเปิ้นต้องเป็นเจ้าของร่วมตัวกับผู้นำชุมชน
จะต้องให้ชาวบ้านน่ะรู้จะต้องให้ชาวบ้านเข้าใจแล้วก็จะต้องให้ชาวบ้านเนี่ยลงมือทำด้วยตัวเขาเอง ชาวบ้านมาอยู่ในภาคปฏิบัติน่ะเราจะทำยังไงให้เขามีส่วนร่วมมากที่สุดนะคะ
ก็คือตรงเนี้ยจากล่างขึ้นบนก็คือเอาความคิดของคนชั้นล่างเนี่ยไปเสนอให้คนชั้นบนได้รับรู้ว่าเออเนี่ยมีจะแก้ปัญหาในลักษณะนี้เนอะแนวนี้เนอะ หลังจากประชาคมระดับพี่น้องชาวบ้านเรียบร้อยเราก็จะเข้าเอามาสู่แผนในระดับอบตของเราเราจะมีจับ จี พี เอส ไว้หมดนะเจ้าเนาะเราจะมีจุดพิกัดไว้เราจะรู้เลยว่าไฟมันไหม้จุดไหนอย่างใดอย่างใดเพื่อที่เราสามารถที่จะเอาไปบูรณาการกับอำเภอกับจังหวัดนะเจ้าจังหวัดต้องการเรามีแผนให้เรียบร้อยว่าเนี่ยจะได้ที่จะเข้าถึงการแก้ไขปัญหาที่มันเกิดไฟอยู่กู้ปีอย่างเงี้ยนะเจ้า
ภาคประชาชนเขามีความตั้งใจมีศักยภาพมีความพร้อมที่จะทำแต่ว่าต้องอาศัยกลไกที่จะช่วยสนับสนุนต่างๆให้มันเกิดกระบวนการพบปะพูดคุยทำแผนหรืออะไรทั้งหลายหรือหางบประมาณใส่
อยากจะให้มาช่วยเหลือคนตำบลตัวนะเจ้าในการที่ต้องไปดับไฟบนดอยเนี่ยนะเจ้าค่อนข้างเสี่ยงเงินเดือนก็บ่มีค่าจ้างก็บ่มีอ่าเป็นจิตอาสาที่อาสาไปดับไฟให้กับอ่าส่วนรวม
อย่างผมเนี่ยเวลาไปดับไฟอะลก เอาชาวบ้านไปแต่ละทีเนี่ยเนาะ โลกับโลผมเนี่ยต้องคว้างกระเป๋าประมาณนี้พูดตรงๆนะ บางทีน้ำมันผมก็ไม่มีอ่ะชวนชาวบ้านเดินไป ชาวบ้านก็ไม่ค่อยไปอ่ะคือที่ว่าคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยผมผมจะให้สนับสนุนเต็มที่แล้วก็ชาวบ้านก็เต็มที่
เราพยายามจะทำตรงนี้ให้เชียงใหม่แม้ไม่สำเร็จแต่ว่าขอเริ่มต้นนับหนึ่งยังไงยังไงขอเริ่มนับหนึ่งให้ได้ ถ้าเรานับหนึ่งได้ นะเราจะไปได้
ทางท่านผู้ว่าเปิ้นมีแนวคิดอยากจะให้ อย่างน้อยสามสิบตำบลนำร่องเนี่ยปีนี้ถ้าดีขึ้น คิดว่าจังหวัดเชียงใหม่ก็คงจะพร้อมทั้งจังหวัดนะเจ้าหลังจากหมดช่วงหน้าฮ้อนนะเจ้าเนาะก็จะมีการประเมินผลมาประชุมวิเคราะห์กันว่าสถิติของจุดฮอตสปอตเนี่ยมีการลดลงก่ออย่างมันใช่มันจะหมดไปเลยมันมันก็เป็นไปไม่ได้แต่ว่าเราลองดูแล้วว่าปีนี้ไฟมันจะลดลงได้ก่ออย่างเจ้าถ้าสมมุติว่าปีนี้มันดีขึ้นเนี่ยข้าเจ้าคิดว่า น่าจะถือแนวทางเนี่ยนำไปปฏิบัติต่อๆไปแห่งเจ้า